ก็เป็นห่วงที่สุดก็คือสุขภาพเขาครับสุขภาพเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เขาดีขึ้นเขาร้องเพลงโอ้โหถ้าเจอกันก็เจอกันที่คอนเสิร์ตซะมากกว่าครับแล้วคอนเสิร์ตเขาบางที 20-30 งานต่อเดือนส่วนมากคุณแม่เนี่ยจะห่วงเสกซะมากเรื่องสุขภาพ ครับได้ครับ ครับ ก็คุยกันตลอดแต่ว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอกันแบบนานๆเจอกันก็น้องมีคอนเสิร์ตตรงนี้ก็ไปเที่ยวหาน้องบ้างครับผมก็มีถ่ายถามทางไลน์ทางอะไรกัน ถ้าเจอกันก็เจอกันที่คอนเสิร์ตซะมากกว่าครับแต่เขา ก็มีคุยกันนะครับแต่ว่าเรื่องส่วนตัวของเขาก็น้องเขาก็ เราจะไม่ไปก้าวก่ายตรงนั้นนะครับก็เขาก็แก้ปัญหาของเขาเองนะครับแต่คอนเสิร์ตเขาก็เยอะเขารับคอนเสิร์ตก็เยอะน้องชายเสกโลโซ อาจารย์นั้นเยอะมากครับผม ส่วนมากจะปรึกษาคุยกันบ่อยๆก็เรื่องแม่สุขภาพของแม่เพราะแม่พี่แสงก็ยังอยู่บ้านที่โคราชอยู่ที่โนนไทยอยู่เพราะว่าเอามากรุงเทพคนแก่เนาะเขาไม่ แกไม่อยากมาอยู่ในกรุงเทพมาวันหนึ่งสองวันก็คิดถึงบ้างก็ต้องกลับอะไรเงี้ยครับก็แม่เป็นไงบ้างเสกแสนแม่เป็นไงบ้าง ถ้าไปเล่นคอนเสิร์ตพี่เสกไปเล่นแถวโคราชก็แวะไปหาแม่พี่แสนไปพี่แสนก็ไปหาแต่เดือนพี่แสนไปเดือนละครั้งไป ดูแม่ไปหาแม่เดือนละครั้งแต่โทรติดต่อกันก็โทรถามทุกวันกับแม่วันเว้นวันก็มีครับก็เป็นห่วงที่สุดก็คือสุขภาพเขาครับสุขภาพเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เขาดีขึ้นเขาร้องเพลงโอ้โหนั่นก็หนักแล้วคอนเสิร์ตเขาบางที 20-30 งานต่อเดือนเนี่ยโอ้โห แต่อยากให้เขาเพลาๆคอนเสิร์ตลงแล้วก็เอาสุขภาพไว้ก่อน แต่สุขภาพเขาดีครับตรงนั้นน้องชายครับ ครับ นั่นแหละครับนั่นเขามอบ เหมือนชีวิตเขาตัวเขามอบให้กับงาน ครับใช่ครับมอบให้กับงานให้กับพี่น้องแฟนเพลงเขาทั่วประเทศเขาเยอะทั่วโลกก็ว่าได้นะครับเสกแฟนเพลงเขาเยอะมากครับครับส่วนมากเสกเขาที่บอกเสกเขาเป็น โรคส่วนตัวถ้าเขาไม่มีงานเขาก็อยู่บ้านเขาเขาไม่ได้ออกไปไหน แต่อยากให้เขารีแลกซ์ให้แต่ตอนนี้ก็กลับมาเริ่มจะกลับมาออกกำลังกายเตะฟุตบอลได้แล้วเพราะน้องก็ยังกินยากินอะไรหลายๆอย่างอยู่นะครับกินยาแต่ว่าเล่นคอนเสิร์ตเดี๋ยวเขาเล่นเปรี้ยมาก2 ชั่วโมงเต็มเหมือนกัน ครับเหมือนกันครับเขายังยืนตรงเนี้ยอยู่บนเวทีเนี่ยโอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ ครับ ครับอันนั้นก็ไปแล้วครับครับผม ใช่ส่วนมากจะกินยาครับที่ว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าด้วยเนาะ ไบโพล่าด้วยอะไรเงี้ยร่างกายแต่ว่า อยากให้เขายืนหยัดตรงนี้ตลอดไปครับให้สุขภาพเขาดีตลอดไป ส่วนมากคุณแม่จะห่วงเสกซะมากเรื่องสุขภาพครับเรื่องสุขภาพนี่แหละครับว่าน้องเป็นไงบ้างนายถามผมถามถึงเสกเขาจะเรียกนายเรียกนางเนาะภาษาโคราช บอกว่าว่างก็ไปหาน้องเด้อหาเสกเด้อก็ไปหาอยู่แม่ก็ไปคุยกันอยู่ไปเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยครับ5 คนพี่น้อง5 คนก็เล่นดนตรีร้องเพลงกันหมดทุกคน ไม่รู้ไงเขาให้มานะครับ สวรรค์หรือเบื้องบนก็ให้มาให้พวกเราต้องเป็นคนของประชาชนนะครับ balance ให้ดีแล้วใช้ชีวิตให้มันเป็น ใช้ชีวิตให้มันเป็นใช้ชีวิตให้มันมีความสุขตรงนี้เรางานตรงนี้เรา relax มั่งถึงบอกว่าเราเจอพี่น้องเจอเพื่อนฝูงบ้างมันจะสลับความคิดความ take care กันต่อกันและกันครับ